สวัสดีครับผมผมบ้านกันเองฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับนกซันคอนัวที่เป็นสายพันธุ์ พายซันคอนัวนะครับ จะมีแบ่งแยก แยกปีกนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากจะให้ ทำความรู้จักกับ นกซันคอนัวที่เป็นนกพายซันคอนัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เริ่มต้นจากตัวนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับน้องเป็นนกพาย แท้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ส่วนหัวเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวเขา เขาก็จะออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ เป็นพายแท้นะครับ พายตัวแรกนะครับ แต่วันนี้นะครับจะมาให้ชม พายแต่ละตัวนะครับ ความสวยงามมันไม่เหมือนกันนะครับ จะมาบอกวิธีการดูด้วยนะครับ แล้วก็ เคล็ดลับต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นนกพายตัวหนึ่ง เห็นไหมครับหัวเขาก็จะเหลือง นะครับ หัวเขาตัวเขาก็จะออกเหลืองๆแบบนี้ ปากเขาก็ออกออกขาวเห็นไหมครับ ปากขาว อันนี้เขาเรียกว่าพายแท้ปากขาวนะครับ อ่าเล็บเขามือเขา ก็จะขาว ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ มีนกพาย มาทำเป็นคลิปวิดีโอคอนเทนต์ให้กับพี่ๆสมาชิกที่ ติดตามผมนะครับ ก็จะเหลือง เหลืองเลยนะครับ พายแท้นะครับ ดูเล็บเขานะครับ ขาวจั๊ว เป็นพายแท้นะครับ ส่วนตัวน้องเขาตัวปีกหลังเขาก็จะแบบนี้ นี่คือซันพายนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ที่ที่ทำคลิปวิดีโอวันนี้นะครับอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะครับ จะได้รู้ให้ดูหลอกนะครับ ว่านกพายเป็นยังไงนะครับ เราให้ดูไปสี่ตัวแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมว่ามันมีอะไรที่แตกต่าง ที่ปากถูกไหมครับ ปากเขาจะสีขาว เล็บเขาจะสีขาว เท้าเขาสีขาวเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นน้องของ pied ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ทีนี้จะมีคำว่า red pied ตัวนี้จะมีความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะ ล็อกก่อนมีนกนี่ นี่ อันนี้ก็ปากขาว แต่สิ่งที่มันแตกต่างนะครับ ดูหัวเขานะครับ เป็นสีแดง สีส้มเห็นไหมครับ อ่า นะครับ ตัวเขา เป็นแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่า red pied นะครับ จะเป็นอีกสายสายเลือดหนึ่งของ sun pied นะครับ ก็เวลาเพื่อนๆนะครับ ไปเจอนก pied นะครับ ให้ดูที่ปากก่อนเลยนะครับ อันดับแรก ตั้งแต่แรกเกิด จนถึง เจ็ดแปด เดือนนะครับ เขาก็จะปากขาวอยู่นะครับ แต่ความขาวเขาจะลด step ไปเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูเล็บ ขาว เคลียร์เห็นไหมครับ อันนี้คือนก red pied นก pied นะครับ จะมี red pied ที่เป็นสีแดงกับ sun pied ที่เป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ตัวแบบว่า ชัดเจน อ่า ตัวนี้ดีกว่า ดูนี่นะครับ เห็นสีไหมครับ เหลืองกับแดง เห็นไหมครับ เหลืองกับแดงชัดเจนเลย เห็นไหมครับ แต่เป็นเน็ตเล็อ่า เป็นนก pied เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ pied นะ เพราะว่าสังเกตดูที่ปากนะ เหมือนกัน เห็นไหมครับ แต่หัวเขา แตกต่างกันเห็นไหมครับ อืมเห็นไหมครับ แต่ตัวนี้คือเขามีเลือด red อยู่ครับ เหลือหัวเขาก็ไม่ได้เหลืองเข้มขนาดนั้น นะครับ อ่า ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการดูนก pied นะครับ ให้ให้ดูนก pied สีเหลืองอีกตัวหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ หัวเขาจะเหลือง เห็นไหมครับ หัวเขาจะเหลืองเลย แล้ว ส่วนตัวนี้ เขาจะหัวแดงเห็นไหมครับ อันนี้คือ red red pied อันนี้คือ sun pied หัวเหลืองหัวแดงนะครับ นี่นะครับ เผื่อเพื่อนๆดูแล้วนะครับ จะได้เอาไป พิจารณาก่อนซื้อนะครับ จะได้ไม่โดนหลอกนะครับ เพราะว่ามีคน inbox เข้ามาถามเยอะมากนะครับ ว่าอันนี้นก pied แท้ไหม ดูยังไงนะครับ วันนี้ก็เลยทำคอนเทนต์ให้นะครับ นี่นะความแดง นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า เพื่อนๆก็ไปลองดูนะครับ จะได้ไม่โดนหลอกนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ